ตั้งแต่กลางเดือน ตุลาคม สองห้าหกสาม นะ ไปจนถึงกลางเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกสาม นั้น ดาวอาทิตย์ย้ายราศีดังนั้น สิ่งที่จะเกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้น กับราศีพฤษภจะเป็นอย่างไรมาดูกัน จริงตั้งแต่ช่วง ของกันยายนที่ผ่านมาราศีพฤษภนี่ ดาวราหูจะย้ายมาสถิตที่ ราศีของพฤษภเนี่ย เรื่องของการที่ตัวเองมักจะเจออะไรแปลกๆคือบางทีตัวเองอ่ะ ก็คิดก็พูดก็ทำอะไรแปลกๆเองนะ <laughs> มันก็จะเกิดขึ้น แล้วก็มักจะมีอะไรที่มันเป็นลักษณะของลางสังหรณ์ เซนส์แม่นอ่ามีสิ่งแปลกๆเกิดขึ้นในทางที่ดีนะในทางที่ดีอาจารย์มองว่าราศีพฤษภเนี่ย เป็นราศีที่ ได้รับอิทธิพลของราหู แล้วถ้ารู้จักใช้คุณสมบัตินี้นะ ก็สามารถที่จะเกิดประโยชน์ได้สูง ทีนี้จะเกิดอะไรขึ้นถ้าดาวอาทิตย์ย้ายตามมาอีก อ่ะมาดูกันนะ เรื่องของ การได้รับผลได้เงินทองจากทางบ้านยังมีอยู่ บางที ลาภผลแบบฟลุกๆก็เช่น บ้านเลขที่เนี่ยเป็นเลขนำโชคอ่าราศีพฤษภนะ บ้านเลขที่มีโอกาสที่เป็นเลขนำโชคได้ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ บางทีอ่ะ เราใช้บ้านเลขที่เนี่ย ในการทำมาหากินหาเงินหาทองอ่ะใช้ได้ทุกวันเลย นั่นเท่ากับว่าเราได้ลาภผลนะจากการทำงานที่บ้าน อย่างการทำธุรกิจออนไลน์อย่างเงี้ยก็ถือว่า เรานั่งๆนอนๆเงี้ยใช่ไหม ทำงานอยู่บน <laughs> บนเก้าอี้บนเตียงอะไรที่บ้านเราเนี่ย ออนไลน์ใช่ป่ะกดปุ่มเอาก็ถือว่าเป็นการทำงานจากที่บ้านนะอย่างนี้ก็ได้นะพฤษภนะงั้นใครทำงานที่บ้านดีใช้บ้านเป็นที่ทำงานใช้บ้านเป็นที่ห้างร้านบริษัทดี ออนไลน์ได้แล้วก็อย่างที่บอกจะเสี่ยงโชคก็เลขบ้านได้ ทีนี้ เรื่องของลูกหรือลูกน้อง บุตรบริวารเนี่ยก็นำโชคนำลาภได้ดีนะ ช่วงนี้จะแนะนำนะบางที ลองคุยลองปรึกษากับคนที่ เป็น คนที่อ่อนกว่าเราอะ บางทีเราเห็นว่าเขาเป็นเด็กใช่ไหมเป็นลูกเป็นลูกน้องอะไรก็แล้วแต่ ปรากฏว่า เออ เขาสามารถที่จะ ให้ข้อคิดอะไรบางอย่างเราได้ทำให้เรา เกิด ความ อะไรนะ ความคิดสร้างสรรค์ลงไปในงานในอาชีพเราได้นะ คือพูดง่ายๆคนที่เป็นบุตรบริวารเราอ่ะอาจจะนำพาความคิด ไอเดีย เออทำให้เราเนี่ยได้เงินได้ทองขึ้นมาก็ได้ ต่อมา สิ่งที่จะต้องระมัดระวัง ก็คือ ความ ความขัดแย้งกับสองสิ่ง อาทิตย์ย้ายรอบนี้เนี่ย มันอาจจะนำพาให้ใจเราร้อนๆแล้วขัดแย้งกับสองสิ่งนะ สิ่งแรกก็คือ ขัดแย้งกับ คนที่เขามีตำแหน่ง พยายาม ลดความกระทบกระทั่งหรือว่า ความเสี่ยงอะพวกเรา ความเสี่ยงที่จะไปเกิดการกระทบกระทั่งกับ คนที่เขา ทำอะไรแบบมีตำแหน่งอยู่แล้วทำนองนี้ <laughs> ก็ระวังเอาไว้สองคือเกิดความขัดแย้งกับตัวเองนั่นแหละ ก็คือตัวของเราเองอ่ะ หลายต่อหลายครั้งเราอาจจะรู้สึกว่า ไม่ค่อยจะ อารมณ์เบิกบานสักเท่าไหร่เป็นช่วงหงุดหงิดง่าย ก็ต้องเตือนตัวเองว่าอ๋อช่วงนี้ดวงดาวเนี่ยดวงดาวมีผล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน ไม่ได้มีผลเต็มร้อยหรือว่าจะมีผล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ใช่ดวงดาวคือ ดวงดาวที่โคจร รอบๆโลกเราพอโคจรเสร็จส่งแรงดึงดูดและผลักดันให้สมองความคิดเราไปในทางไหนเราก็มักจะคิดไปในทางนั้นดังนั้นถ้าเกิดว่า เรามองธรรมชาติของดวงดาวข้อนี้ใช่ไหมก็เป็นไปได้ว่าดวงดาวจะผลักดันทำให้เราเนี่ยคิดไปต่างๆนานา แล้วก็อาจจะอารมณ์ขึ้นโมโหง่ายนะสำหรับคนที่เกิดในราศีพฤษภช่วงนี้ สิ่งหนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นอีก ก็คือ เราอ่ะอาจจะมี การได้รับการช่วยเหลือ จากคนที่ เป็นคนรักเนี่ยสม่ำเสมอ อันนี้เกิดอะไรขึ้นเนี่ยหันหน้าเข้าหาคนรักได้นะปรึกษาหารือขอความช่วยเหลือขอแรงของงบประมาณอะไรได้หมด สิ่งหนึ่งที่ อาจจะ เป็นแต้มต่อ ที่ดูเหมือนคนเกิดพฤษภจะโชคดีก็คือ ความลำบาก ความที่ต้องหนักๆเหนื่อยๆมันค่อนข้างหายไปเยอะ มันเป็นจังหวะเวลาที่ราศีพฤษภเองอะ สามารถที่จะ ได้พักผ่อนสบายๆช่วงนี้ไม่ค่อยมีเรื่องกังวลใจมากมีแต่ว่า มีตัวช่วยเราสังเกตดูนะทางบ้านก็เป็นตัวช่วยได้ คือไม่ใช่แค่ว่าใช้บ้านที่ทำงานหรือว่าเสี่ยงโชคจากเลขบ้านได้นะ ถ้าขาดทุนขาดแคลนทุนทรัพย์เนี่ย ทางบ้านก็สามารถออกเงินได้ คนรักก็สามารถที่จะออกงบประมาณช่วยเหลือได้ทำนองนี้ทำนองนี้ แล้วก็ ถ้ามองในแง่ของ เอ่อ ปัญหาที่เข้ามาหาเรา มันก็ทุเลาเบาบางลงถึงแม้ว่า ราหูกุมลัคนาแล้วมันดูเหมือนจะมีเรื่องที่มันวุ่นวายวุ่นวายเข้ามานะแต่ราศีพฤษภเนี่ยมีโอกาสที่จะรอดพ้นเอาตัวรอดได้เลยจะเกิดอะไรที่มันรู้สึกว่าว้าวุ่นใจมันอยู่แป๊บๆมันก็หายไป ส่วนหนึ่งคือ ดาวแห่งความมีคุณธรรม ดาวแห่งการ อบรมบ่มเพาะธรรมะอย่างเงี้ย เด่นขึ้นมางั้นช่วงนี้เราอาจจะรู้สึกว่า อยากปลีกวิเวกปฏิบัติธรรมนะดังนั้นถ้าเกิดว่าใครที่ การงานเริ่มลงตัวแล้วหรือสามารถที่จะทำงานแบบ เงียบๆสบายๆได้ก็ปลีกวิเวกได้อยู่คนเดียวได้ แล้วก็ไม่ต้องวุ่นวายมากเพราะว่า ช่วงนี้นะนะ ถ้าหากว่าเรารู้สึกว่าเราไปเจอใครมากหน่อยจะรู้สึก มันเหนื่อยอ่ะมันเหนื่อยกับการที่ต้องไปรับฟังรับรู้ใช่ไหมหรือมีปัญหาโน่นปัญหานี่เข้ามาดังนั้นราศีพฤษภก็ปลีกวิเวกได้ อาจารย์คิดว่าในทางปฏิบัติพฤษภเนี่ยนะ ทำงานอยู่บ้านเงียบๆอย่างน้อยเดือนนึงนะช่วงนี้นะเป็นช่วงที่เราจะรู้สึกสบายเนื้อสบายตัวมากขึ้น สิ่งหนึ่งที่พฤษภมีโอกาสที่จะได้มาฟลุกๆก็คือ การเสี่ยงโชคโดยเฉพาะในงวด ที่จะถึงเนี่ยยังเป็นจังหวะดวงของพฤษภอยู่ดังนั้น ราศีพฤษภนะในงวดหนึ่งพฤศจิกายนนี้ถือว่าเสี่ยงโชคแล้วมีโอกาสที่จะสำเร็จสูงนี่คือดวงชะตาของราศีพฤษภในช่วงประมาณกลางเดือนตุลาคมถึงกลางเดือนพฤศจิกายนอย่างไรก็ตาม การดูลักษณะแบบนี้การตรวจดวงลักษณะนี้เป็นการตรวจดวงแบบทั่วๆไปสำหรับคนที่เกิดราศีพฤษภทั่วๆไปแต่ว่า บางคนยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วลัคนาราศีหรือว่าจุดที่เป็น ราศี จุดกำเนิดของเราจริงๆอ่ะคือราศีอะไรก็สามารถตรวจสอบได้จากการตรวจดวงชะตาส่วนตัว แล้วก็ยังไม่นับเรื่องของวันที่เราเกิดเดือนที่เราเกิดปีที่เราเกิดเวลาที่เราเกิดใช่ไหมพอเราเอามาประมวลรวมกันแล้วมันจะเห็นดวงในทางเจาะลึกดังนั้นใครที่อยากจะเจาะลึก ดวงชะตาเพื่อวางแผนชีวิต ในระยะ ปีนี้ บางคนบอกขอไล่มาตั้งแต่เดือนนี้เลยก็ได้ปีเดือนนี้ปีนี้อีกห้าปีสิบปีหรือว่ามองระยะยาวงั้นก็มาวางแผนได้เช่นเดียวกันเพราะว่าการตรวจดวงชะตานั้นเนี่ยอย่างที่อาจารย์บอกดวงชะตาเป็นเรื่องของการโคจรของดวงดาวซึ่งแรงดึงดูดผลักดันดวงดาวมีผลกับสมองความคิดเรา และคำพูดและการกระทำเราอย่างน้อยครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งอ่ะพอเรารู้ใช่ไหมว่าสิ่งนี้มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้เราก็มีโอกาสที่จะตั้งรับหรือว่าเตรียมตัวหรือว่าคว้าโอกาสนั้นไว้ นะนั้นราศีพฤษภโดยรวมแล้วเนี่ย ถือว่ามีตัวช่วยที่ดีแล้วก็จะเหนื่อยน้อยลง เราแค่รู้จังหวะเวลาแล้วก็วางตัวถูก เราก็รู้ว่าอ่ะอย่างเราก็ ที่บ้านนะคนรัก แล้วคนที่เป็นบุตรบริวารนะให้คนดีก็เข้าหาเขาแล้วก็รู้จักปลีกวิเวกรู้จักที่จะรับโชคเสี่ยงโชคได้ในบางครั้งสิ่งที่เป็นความ ความไม่แน่นอนเนี่ยมันออกไปจากชีวิต แล้วเราเองก็สามารถที่จะ ใช้คุณสมบัติหรือความคิดหรือไอเดียใหม่ที่มันเกิดขึ้นมาในช่วงนี้ ทำประโยชน์ได้อย่างที่อาจารย์ย้ำเตือนนะว่าไอเดียความคิดเรามักจะเกิดขึ้นน่ะ แบบแปลกใหม่เลยตั้งแต่ช่วงกันยายนหกสามที่ผ่านมาดังนั้นจงใช้โอกาสนี้ในการที่จะพัฒนาไปต่อยอดให้มันเป็นธุรกิจเป็นเงินเป็นทองเป็นความสุขความสำเร็จของชีวิตได้นี่คือดวงชะตาของราศีพฤษภนะในช่วงของกลางเดือนตุลาคมสองห้าหกสามไปถึงกลางเดือนพฤศจิกายนสองห้าหกสามใครที่อยากเจาะลึกดวงชะตาหรือว่าอยากจะได้วัตถุมงคลที่เสริมดวงเฉพาะตนเองอยากจุดเทียนเสริมสิริมงคลก็ติดต่อได้อาจารย์ขอให้ราศีพฤษภและทุกๆคนนะประสบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง